สวัสดีค่ะ คลิปนี้ Tida Channel มารายงานราคามันสำปะหลังประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2563 ซึ่งเป็นราคามันสำปะหลังล่าสุดนะคะ เริ่มที่ราคามันเส้นผู้ส่งออกชลบุรีอำเภอเมืองและบ้านบึงราคาอยู่ที่ 7 บาทถึง 7 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลศรีราชาหยุด เนินหินหยุด บางปะกง 6 บาท 90 สตางค์ถึง 7 บาท 15 สตางค์ต่อกิโล บางไทร 7 บาทถึง 7 บาท 15 สตางค์ต่อกิโล นครหลวง 7 บาทถึง 7 บาท 15 สตางค์ต่อกิโลค่ะท่าเรือยังหยุดอยู่นะคะ อ่างทองอำเภอเมือง 6 บาท 90 สตางค์ถึง 7 บาท 10 สตางค์ต่อกิโล สระบุรีบ้านหมอหยุด ลพบุรี 6 บาท 90 สตางค์ต่อกิโลค่ะ นครสวรรค์ตากฟ้ายังหยุดอยู่นะ มาต่อในส่วนของราคามันสำปะหลังหัวมันโรงแป้ง 25% นะคะชลบุรี 2 บาท 15 สตางค์ถึง 2 บาท 25 สตางค์ต่อกิโล ระยอง 2 บาท 15 สตางค์ถึง 2 บาท 35 สตางค์ต่อกิโล ฉะเชิงเทรา 2 บาท 20 สตางค์ถึง 2 บาท 50 สตางค์ต่อกิโล ราคาปรับขึ้นมาค่ะสระแก้ว 2 บาท 15 สตางค์ถึง 2 บาท 25 สตางค์ต่อกิโล โคราช 2 บาทถึง 2 บาท 55 สตางค์ต่อกิโลจ้า กาฬสินธุ์1บาท 90 สตางค์ถึง 2 บาท 20 สตางค์ต่อกิโล ราคาปรับลดลงมานะคะ101 2บาท 20 สตางค์ต่อกิโล มหาสารคาม 2 บาทถึง 2 บาท 10 สตางค์ต่อกิโล ขอนแก่น 2 บาท 20 สตางค์ต่อกิโล อุดรธานีมันรวม 1 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลจ้า กากแห้งโรงอัดชลบุรีอำเภอเมือง 3 บาท 80 สตางค์ถึง 4 บาทต่อกิโล โคราชอำเภอเมือง 4 บาทต่อกิโล นครสวรรค์ตากฟ้ายังหยุดอยู่ โรงงานอาหารสัตว์มันเส้น 7 บาท 60 สตางค์ถึง 7 บาท 80 สตางค์ต่อกิโล มันเม็ด 7 บาท 30 สตางค์ถึง 7 บาท 50 สตางค์ต่อกิโล กากแห้ง 5 บาท 10 สตางค์ถึง 5 บาท 40 สตางค์ต่อกิโล ราคาปรับขึ้นมาค่ะ ข้าวโพด 9 บาท 15 สตางค์ถึง 9 บาท 60 สตางค์ต่อกิโล ราคาปรับลดลงมานะคะ ในส่วนของมันเส้น FOB เกาะสีชังราคาอยู่ที่ 252 ถึง 255 US ดอลลาร์ต่อตัน แป้งมันสำปะหลังในประเทศ 13 บาท 10 สตางค์ต่อกิโล แป้งมันสำปะหลังต่างประเทศ 450 US ดอลลาร์ต่อตันค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ฝนตกหนักก็ระมัดระวังมันเน่าด้วย หลายๆพื้นที่เน่าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย